กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม เอฟ เอส สิบเก้า นะครับผมวันนี้นะฮะก็เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาส่งทรายกันนะครับพอดีเรามีออเดอร์ส่งทรายเนี่ยสองพ่วงนะครับผมมากับรถพ่วงนะครับผมสองคันนะฮะน้อยเกมขับคันสีเขียวนะครับส่วนเราก็ขับคันสีขาวนะครับผมเป็น Isuzu เอฟ เอ็กซ์ แซด สี่ร้อย นะฮะผมไม่แน่ใจนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสี่ร้อยหรือเปล่านะครับผมก็ผมอ่านตามนี้เลยนะทุกคนนะเดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะพาทุกคนมาโหลดทรายอยู่ตรงด้านข้างของเรานี่เองนะครับผมก็จะเป็นคล้ายๆที่ขายวัสดุก่อสร้างอะไรประมาณนี้นะฮะเขาก็จะมีทรายขายอยู่นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาโหลดที่นี่นะครับผมแล้วก็เอาไปส่งที่หน้างานนะครับเดี๋ยวโชว์สเต็ปสักหน่อยโชว์สเต็ปไฟสักหน่อยมีป่ะ ไหนวะ
เออไม่มีเลยอะ
โอ้ รถโขง
อ้าวพี่ไม้ไม่ดูโค้งเลย
โอ้ยมัวแต่มองหน้ารถว่ะโทษทีครับผมรถมันหล่อเนาะ <laughs> ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วกันนะครับผม
เดี๋ยวเข้าคิวชั่งน้ำหนักก่อนนะทุกคนนะ
รถเปล่าเท่าไหร่เอ่ยรถเปล่าเท่าไหร่เนี่ย สามสิบ สามสิบเอ็ดตันนะครับผมโอ้หนักเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ
จริงๆเราต้องเลี้ยวขวาไปนะพี่จริงมันในป้ายมันบอกให้เราเลี้ยวขวาออกไปก่อนนะพี่
ไม่เราก็แบบเออเราไม่ได้ดูป้ายอ่ะนะลืมไป <laughs> จะหาข้ออ้างสักหน่อยนะไม่มีแล้ว
เอ๊ะ เข้าไซโลใช่ไหมพี่
<laughs> ใช่แล้วครับผมจะถอดได้หรือเปล่านะ โอ้ไม่ได้วะ Nope. เอ๊ะอย่าเพิ่งจี้มาเกม เดี๋ยวพี่ขอถอยก่อน
นี่ผมไม่ใช่หรอกพี่ผมมาทำให้เอวแข็งก่อนพี่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เกมไม่ใช้ฝีมือเลยว่ะโอ้โหดูเราดิเป็นไง โอ้โห
อ๋อพับพับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
สวยพี่พอแล้ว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  อ่าถอยเลย
เฮ้ย อะไรเนี่ย เหมือนจะได้นะแต่มันก็ไม่ได้
ตอนนี้เราต้องรอคิวพี่ไม้ขึ้นทรายนะเอ้ยได้แล้วเนี่ยพี่
อ้าวเฮ้ยมันฝีมือว่ะเฮ้ยไอ้พ่อหนุ่มคนนี้
ผมเดินหน้าขยับเดินหน้าไปก่อนนะพี่เดี๋ยวให้พี่ขึ้น
โอเคครับได้เลย ไปฮะโหลดทรายก่อนครับโหลดทรายก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราเอาไปส่งกันนะครับหน้างานแคบมากนะครับผมบอกเลย
ท้ายนี่ก็แซนใช่ป่ะพี่
อันแรกเลยอ่ะ
โอเคครับผม เดี๋ยวเราพี่ไม้ขึ้นตัวลูกต่อเลยเลยนะทุกคนนะ
รอแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเราปลดตัวลูกไว้นะครับแล้วก็เอาตัวแม่ไปขึ้นทรายต่อนะฮะ ทักทายหน่อยทักทายหน่อย
สามชา ค่ะ ค่ะ เชาะ เชาะ
อ่าเป็นไงโอ้โหน้องเกมไม่มีเหมือนเราหรอกโอ้โห
ผมเป็นหวอพี่แต่ผมอ่ะ
<laughs> ไหนไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย โอ้เสียงอะไรอ่ะ ไม่ดีเลย <laughs> เสียงเบามากเลยนะคันนั้น
ไปเลนพี่
เอ้ยเสียงแต่สามชาก็เพราะเหมือนกันนี่หว่า เอาเรื่องครับผมเอาเรื่องนะฮะ
อยู่แล้วธรรมดาพี่มันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วพี่
โอ้แล้วคันนี้ไม่ได้ขับนานนี้เช็คลงเช็คลมหรือยังเนี่ยเอามาเอามาวิ่งงานดิ
อ้า โอ้พี่ไม่ไม่ทิ้งระยะให้ผมไปเลยอ่ะ เช็คไปก็ธรรมดาพี่ยังไงก็ เป็นแหนบอ่อนนะพี่เนาะรถผมมาชกหน้ามันอ่อนเกิน
<laughs> ไม่เช็คลมมันเกี่ยวอะไรกับโชคหน้า
ไม่พี่ยางอะมันแข็งพี่แต่เวลาหน้าที่หน้าจมมันเป็นที่โชคพี่
<laughs> อ่าโอเคเรียบร้อยนะครับผม แม่สุดยอดจริงเลยว่ะ
ซาเบิลเจ้าอย่าพับลูกคอยดี
เออไอ้ไม่ได้พับดิ
เออ
พี่ไม่ได้พับ
เอา มัน ไม่เชื่อครับผม เจ้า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 หัวเราะเจ้าหัวเราะแบบชั่วร้ายมากนี่ไงคาตาผม
ไม่พี่ก็เช็ครถให้อยู่เนี่ย
เออหลักฐานคาตาอยู่
เอ้า <laughs> สะดุ้งหมดเลย มาดูตอนไหนวะ
ผมบอกแล้วว่าผมหลักฐานคาตาดิโอ้โห
โอ้ โอ
ไม่ไหว้เลย
มาตอนไหนวะ
ทำไมชอบแกล้งน้องครับผม
มาตอนไหนอ่ะ
โอ้พี่ทำไมก้าคันนี้มันพุ่งพุ่งปี๊ดเยอะพุ่งอย่างเดียวเลยพี่
อะไรอ่ะ
มันพุ่งเดียวเลยนะพี่แค่ออกตัวมันไม่ค่อยมันไม่ได้ชะลอนะพี่มันพุ่งอย่างไวเลยพี่
โอ้รถมันแรงเนาะ รถมันแรงนะครับผม
น่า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 เห็นว่าทุกคนเห็นว่า
<laughs> ไปแล้วเว้ย <laughs> ไปแล้วนะครับโอ้โห
อ่าต่อลูก
โอ้โห ต่อลูกแบบโอ้โหร้ายมากเลยว่ะ
เขาเรียกว่าต่อลูกแบบดิจิตอลพี่
โอ้โห วิ่งผ่านปุ๊บนี่คือเชื่อมปั๊บเลยอ่ะ
อ่าครับผม อืม
เท่าไหร่เนี่ยสี่สิบเอ้ยเท่าไหร่วะ เฮ้ยแปดสิบเจ็ดตันว่ะเอาเรื่อง
เดี๋ยวดูผมขึ้นไหมน้ำหนักผมขึ้นไหมเราดู
แปดสิบเจ็ดตัน
ผมสามสิบตันอ่ะ
เท่าไหร่นะ
สามสิบ
อู้อะไรเนี่ยเกมใส่เกมใส่ทรายทิปมาแน่เลยอ่ะ
น้ำ น้ำหนักเดียวกับตัวรถเลยอ่ะ มันธรรมดาพี่มันตัวลายมันไม่นะมันไม่นับ ไม่หนักตาม
อ่ะแล้วตามพี่มาเลยเดี๋ยวพี่พาไปหน้างาน บอกเลยว่าหน้างาน
โอเคครับผม
ก็หน้างานมันก็ไม่ได้โหดร้ายอะไรมากมายหรอกนะครับผมแต่ว่าทางมันแคบแค่นั้นเองนะฮะ
<laughs> กำลังไป
อะไรอะรถเสียเหรอรถเก๋งอะ
นั่นแหละพี่ ไอ้ต้นเหตุที่ทำให้รถติดพี่
อะไรนี่
เออ
รถมันเสียเหรอ เออแปลกว่ะ
มันหลอกดาวพี่
เลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวตามมาเลย
โอเคครับผมโอ้รถไฟมาพอดี
ระวังรถไฟนะ ไม่หรอก เราไม่ได้ไปทางนั้น
ไป
ทักทายหน่อยทักทายหน่อย สามชาหน่อยสามชาหน่อยทักทายหน่อยนะครับผม โอ้โหลั่นจัดครับลั่นจัดนะฮะ
ก็ลั่นนะ
นี่แหละนี่แหละสาเหตุที่ชอบชนตูดพี่นี่แหละ เจอแล้ว บี้พี่มาเลยอ่ะโอ้โห
ธรรมดาพี่เขาเรียกว่า วัยรุ่นดูดตูด
โชคดีที่ว่าเรามาทีหลังรถไฟ
ใช่ผมเอารถคันนี้ก็จอดอีกละ
ไม่ให้ให้เราไปก่อนไงเห็นเห็นรถเราบังฝุ่นใหญ่ไง
เขาจอดเขาจอดเติมของอยู่เปล่าพี่
โอ้จอดกลางถนนเนี่ยนะไม่ได้ละ
ใช่พี่
ไม่ใช่แล้ว <laughs> โอ
ไม่พี่ก็เอาก็เขาแบบว่าตามตามอารมณ์ไงพี่โอ้รถมาอีกคัน
้ โอ้เสียงแมงวันตอมอะไรวะอื้อเลย
รถเราก็แรงเกินนะทุกคนนะ
ขอโทษทีครับผม แรงจัดครับมันแรงจัดนะฮะ
รถเขียวเหนียวซับครับผม
อ๋อเหลียวผลหรือเปล่าวะ สักครู่สักครู่ เข้ามาในเมืองก็จะประมาณนี้แหละนะครับผม โอ้ดูดิ
พ้นไหมพี่
โอ้โหปีนฟุตบาทนิดหน่อย เอาติดอะไรวะ
อ่ารถบอดมาด้วยพี่มันจะเข้าแทรกกันนั่นแหละ
ไปหนึ่งไปหนึ่งเดี๋ยวพี่เลี้ยวได้อยู่
ผมต้องรีบผมต้องรีบตามไป
เฮ้ยดูดิโอ้โหฝีมือว่ะ พ้นเฉย
โอ้ยพี่ก็ผมผมก็ไม่ต้องแบบพี่อะผมก็พ้นไหนวะเนี่ยผมพ้นแล้วเนี่ย
<laughs> ปีน
เออ
เลี้ยวทางไหนวะ
เอา รับเองจำไม่ได้โอ้พี่ไม้เกินไป
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเฮ้ยมันจะมีอยู่สองซอยอ่ะพี่จำไม่ได้อ่ะเดี๋ยวลงไปดูก่อนไหม ลงไปดูก่อนลงไปดูก่อน มันจะมีซอยนี้ ซอยนี้ไม่ใช่ก็น่าจะเป็นซอยหน้าแหละพี่ว่านะ
ตอนหน้าป่ะพี่
ไม่ใช่ว่ะน่าจะเป็นซอยนู้นอ่ะเอ้ยเนี่ยซอยที่สามไปไป โอ้โหลงทุนจัดเลยว่ะ
มีสามซอยเลย
<laughs> โอ้ลืมซอยครับผมลืมซอยนะฮะพอดีเข้ามาในเมืองก็แบบไม่ค่อยรู้ทางนะครับผม
อ่าครับผม
ซอยที่สามนะซอยที่สาม
ไปครับผม ซอยที่สาม
โอ้เรา เรานี่มันสู้ชีวิตซะเหลือเกินนะ
โอ้ซอยติดเดียวพี่ถามจริง
ใช่ เฮ้ยใช่หรือเปล่าเนี่ยใช่ซอยนี้หรือเปล่าอ่ะไหนดูดิ ลงไปดูก่อนลงไปดูก่อน เฮ้ยไม่ใช่ซอยนี้ดิ ซอยนี้หรือเปล่าวะ โอ้โห เกือบสุดท้ายเลยเนี่ยเกม
เทไปซอยนู้นเลยพี่
อ้าว ไม่ใช่ป่ะ เฮ้ยน่าจะน่าน่าจะเป็นซอยนี้แหละเนี่ยเกมซอยนี้แหละพี่ว่า เหลือคนหรือเปล่าวะ โอ้ยลำบากระบนแท้ปะ รับงานในเมืองนี่
เอาซอยเล็กนี่เหรอพี่
เออดูดิโอ้โห ไม่ไหวว่ะ หน้างานแบบนี้ ไปครับต้องยอมปีนฟุตบาทนะครับผมต้องยอมปีนฟุตบาทนะฮะ นี่ตัวลูกเราจะพ้นหรือเปล่านะครับอือหือ พ้นไหมเกมพ้นไหม
พ้นพี่เหลือๆเลยแต่บางฝุ่นไม่พ้นพี่
เฮ้ยพ้นเฉยว่ะ พ้นอยู่พ้นอยู่ เราก็พอมีฝีมืออยู่
นี่ดูผมดิ โคตรชิวอ่ะพี่ไม้เบรกอยู่ตรงนี้
เรียบร้อยโอ้ยินดีด้วยครับผมคุณจบหลักสูตรแล้ว
โคตรเอาอ่ะทุกคนเราขับโอ้ยซอยก็เล็กไปบางทีโอ้พี่แค่บางฝุ่นพี่ <laughs> ปิดหมดเลย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
พอรถบางฝุ่น
ซอยไหนวะ
ฝุ่นเราปิดหมดเลยพี่
ซอยไหนอ่ะ อ้าว
เลี้ยวซ้ายป่ะพี่เอาเลี้ยวไหนอะ ทีนี้
เฮ้ย มันอยู่ตรงไหนวะ หลงทางนะเนี่ย ไม่หลงหรอกแต่น่าจะเลี้ยวซ้ายแหละไป
นะครับผม
ลงคลองลงคลองครับต้องลงคลองครับจังหวะนี้ โอ้ยทางมันแคบครับผมเข้ามาในเมืองฮะ โอ้โห ไม่ไหวครับแบบนี้
ผมไม่โอ้โหผมเลี้ยวไม่พ้นเลย
เจอ
พ้นละเออนึกว่าจะไม่พ้นละ พี่รีบไปพี่ก่อนที่ไฟจะมา
ไปเกมพี่ว่าพี่มาผิดทางว่ะเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายไปก่อน
ครับผม
หาหาซอยเข้าไม่เจอตอนนี้ปัญหา
ไม่หาซอยไม่เจอครับผมตอนนี้
ใช่ใช่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายไปตรงนี้ก่อน หาทางเข้าไม่เจอหาทางเข้าหน้างานไม่เจอว่ะ ที่ลืมซอยอ่ะมันต้องมีซอยใดซอยหนึ่งดิอยู่ตรงนี้
อ๋อสอยแล้วไดโนเสาร์ละ
ซอยไหนวะ
ตายแล้วโทรถามลูกค้าก่อนไหมพี่
เฮ้ยพี่ว่าซอยนี้ป่ะ เนี่ย ใช่เลย
อ๋อ
ใช่เลย
ผมเข้าไปสอยบ้านบ้านคนอื่นละ
ใช่เลยเนี่ยเอ้ยนี่แหละ ซอยนี้แหละใช่เนี่ยพี่จำอู่ได้เนี่ย
ตอนไหนพี่
เนี่ยพี่เลี้ยวมาเมื่อกี้อะ
แป๊บนึงนะพี่ผมไม่เห็นพี่เลยตอนนี้ บ้านมันบังอะพี่เดี๋ยวแป๊บนึงผมหาผมหาพี่ไม่ผมหาพี่ไม่เจอพี่จอดรอผมหน่อยพี่เข้าซอยฝั่งไหนฝั่งซ้ายฝั่งขวาพี่
<laughs> ซ้ายซ้ายมันจะมีซอยฝั่งซ้ายมืออะ ซอยที่ใหญ่กว่าเพื่อนเลยอ่ะ
อ๋องั้นแสดงว่านี่ไงผมเลยละ ถอยก่อน
นี่หน้างานมันอยู่ตรงนี้โอ้โหนี่ไงครับ แหมเราก็หลงไปซะวุ่นวายเลยนะครับผมวันนี้
ซอยไหนอ่ะ
<laughs> เก็บตามพี่ไม่ทันจริงอ่ะ
ผมหาอันนี้ผมเจอละผมเห็นพี่ละ
ไหนอ่ะ อ๋อนี่ไงโอ้โหนึกว่าจะมาไม่ถูกซะแล้วเบาเบาลูกพี่เบาโอ้ดูดิ
นี่ไงผมอยู่หลังพี่ อ๋อลงตรงนี้โอ้ ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพี่เทก่อนแป๊บหนึ่ง
ตรงนี้ใช่ตรงที่เรามาเทขุดปะเนี่ยพี่
นี่ไงที่เขากำลังจะสร้างเขื่อนใหม่ไง แป๊บหนึ่งนะพี่เทแป๊บหนึ่ง ระวังร่วงนะ หืมเสียงใครทะเลาะกันวะ โอ้ย รุนแรงจัดว่ะรุนแรงจัด เนี่ยฮะเขากำลังจะสร้างเขื่อนใหม่ตรงนี้นะครับผม
เออ
ดูดิเขื่อนนี้มันเก่าแล้วเนาะเกณฑ์เนาะดูดิ
ใช่พี่มันเป็นเขื่อนเก่าด้วย
โอ้โหดู เทไม่หมดสักทีอะ
แล้วพี่มันใส่เยอะพี่ธรรมดา
ดูดิ โอ้โห
ตรงนั้นเป็นดินนั่นน่ะพี่ ต้องเคลียร์ดินตรงนั้นก่อนนะพี่
ไม่ตอนนี้ตอนนี้ก็เทได้นะเนี่ยพี่เหลือพี่ทำที่ไว้ให้เกมเทเกมเทแล้วอะดูดิ
ครับผม
นั่นข้างๆตัวลูกพี่อะเห็นไหม
โอเคครับผมเดี๋ยวผมเทตรงนี้นะ
ได้เลยครับผม เกมพี่เชื่อมลูกไม่ได้วะ เทได้ละ อ๋อนอนเกมเทอย่างรวดเร็วอุ้ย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  อุ้ยล่วง ชิบหายละ
รถแรงๆนะทุกคนนะรถเรานี่จิก้า
โอ้ยหน้างานก็แคบเกินนะฮะ
เดี๋ยวเหนียวซับนะผม
ไปฮะ ต้องเจอเอลอ่อนนะครับผมนี่ ถอยเอลอ่อนโชว์น้อยเกมไปหนึ่งที
เจอพี่ไม้เอวอ่อนนะทุกคนนะบอกเลยว่าผู้หญิงทุกคนนี่ต้องยอมแพ้ผมบอกเลย
ใช่ครับ เดี๋ยวพี่ดำก่อนนี่เป็นไงโอ้โหถอยเทไม่โอ้โหโคตรเท่ว่ะ เทไปลงแล้วตอนนี้ อ่าลงแล้ว
ทำไมทรายเป็นหลุมๆแบบนี้พี่
ใช่เหรอสายเปียกเปล่า
ทรายผมมันเป็น พี เอ็น จี พี่
เทไม่หมดสักที เทมาครับเทมา
คนเทลงมาเทลงมาเทลงมาอะพี่ ในหน้าสู่หงหน้าสู่หง
ลงเปล่าลงเปล่าให้ลงอยู่นะ ลงอยู่ลงอยู่โอ้โห ลงไม่หมดว่ะ เฮ้ยพี่เทเลยมาตรงถนนว่ะโทษทีนะ <laughs> ตายละ
ผมกำลังถอยเอวอ่อนอยู่นี่พี่
โอ้ยดู ทางแคบมากด้านหน้ามีทางออกปะวะเนี่ยเฮ้ยมีอยู่มีถนนอยู่
ผมกำลังเทเลยดิตัวลูกกำลังลง
เฮ้ยมีพี่ได้ยินเสียงกบด้วยว่ะเมื่อกี้
ลงจับกบไหมพี่
<laughs> มันอยู่ติดคลองเนาะเดี๋ยว ได้ไหมครับพี่น้อยเกมได้ไหม
โอ้ย ได้พี่ได้ตัวลูกผมใกล้หมดละ
ได้เปล่าครับได้เปล่า อ่าสวยงามครับสวยงาม นะฮะ
โอ้ยเอวอ่อนนะเนี่ยโคตรตึง
เจ็ดเค อย่างเอาว่ะ ดิ เฮ้อเฮ้อ
พี่ไม้ดึงครับผมโอ้โหพี่ไม้แกล้งเรา
เฮ้ยตัวลูกขยับด้วยเหรอเออไม่ใช่บางฝุ่นขยับด้วยว่ะเนี่ย
ใช่พี่ตอนลูกตรงตรงนั้นมัน ขยับนะ อ๋อแล้วผมไปยังไงดิโอ้โห
โทษทีโทษที โอ้ยโอ้ยโอ้ยเก็บจะลงคลองเลยเหรอ ไม่ได้นะ
เอ้ย
โอ้โห เอาละฮะก็เสร็จสิ้นนะครับผมสำหรับงานของวันนี้นะครับผมออเดอร์ส่งทรายนะครับผมสองพ่วงนะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับก็ใครอยากให้ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมกับน้อยเกมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
ใช่ครับ ใช่ครับ ไว้เจอกันครับบ๊ายบายครับผม